สวัสดีทุกคนนะครับ BM Story กลับมาเช่นเคย ยังอยู่ที่เดิมไม่ไปไหนงานแต่งเราเองฮะ ก็คือวันนี้เราจะมารีวิวด้วยงบ สองร้อย สองร้อย ผมร้อยที่จะกล้องร้อยรวมเป็น สองร้อย จะมากินของที่คุ้มที่สุดในประเทศไทยก็คือโต๊ะจีน ก็คืออาหารที่เห็นน่ะก็มีเท่านี้เพราะว่าเราเพิ่งเสร็จภารกิจจากพิธีกรบนเวทีมา ส่วนนี้ก็คือญาติเขาแบ่งไว้ให้แล้วเรียบร้อยพร้อมให้เรารีวิว <laughs> สร้างคอนเทนต์เก่งชิบเองเลย มามาเรามารีวิวกันก่อนดีกว่า อันดับแรกเราเอากระเพาะปลากระเพาะปลาก่อนโต๊ะจีนต้องมีคือกระเพาะปลาต้องมีแน่นอน อ่ะ จะบอกว่าส่วนตัวแล้วไม่ค่อยชอบกินกระเพาะปลาแต่เพื่อคนดูเราทำได้ มาสวยสวย คนที่ไม่ชอบกินกระเพาะปลาอย่างอย่างอย่างตัวเราเองอะ รู้สึกว่ามามาอร่อยดีนะอร่อยเลยแหละ เพราะปกติกินกระเพาะปลามันจะออกแบบบางทีก็หวานหวานเค็มๆบ้างแต่เนี่ยเหมือนว่าพริกไทยอ่ะพริกไทยมากบ กลิ่นพริกไทยชัดแต่ไม่ฉุนอร่อยอร่อยเยี่ยมเยี่ยมผ่านผ่านผ่าน
อร่อยหรือหิว
อร่อยอร่อยวงเล็บหิว <laughs> ต่อไปต่อไปยำประกอบยำประกอบ ไปยำประกอบยำประกอบ ปลากรอบจริงว่ะขนาดที่ย่างกินไปแล้วนะ ปลายังกรอบเลย อร่อยอร่อย เฮ้ยได้อร่อยอร่อยจริงอร่อยจริง
ถามอีกที มันอร่อยจริงหรือหิว
อร่อย อร่อยอร่อย ผ่านผ่านยำประกอบผ่านหมู เอาครับหมู นะ ขาหมูคำโตๆจัดไป นุ่มว่ะ อร่อย เออ รสจีนไหนวะเนี่ยอร่อยจังวะ ผ่านผ่านอร่อย ขาหมูขาหมูไปแล้วอร่อยเนื้อหมูนุ่ม น้ำอร่อยไม่เค็มไม่หวานโอเคโอเคเลยกำลังดีอ่ะต่อมาเป็นปลาเป็นปลาเฮ้ยบอกก่อนทุกคน ปลา ปลานึ่งเนี่ยกินข้างนอกอ่ะตัวเป็นร้อย มาเนี่ย มามามั่วอารมณ์แบบมั่วบ้านงาน สองร้อยใส่ซองกินได้ทุกอย่างปลาตัวเต็มเต็มเน้นๆอิ่มชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่าไปทำตามนะไม่ดีไม่ดีไม่ดีมาเรามาชิมปลาก่อนเรามาชิมปลาก่อน มาดูดิ เนื้อขาวๆนวลๆไปแล้วไม่รอแล้ว อืม เฮ้ยดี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 เลย ดีเลยดีเลย อร่อยอร่อยดีดีเลย อร่อยโอ้ ไงสองร้อยของมาอีกแล้วต้มยำต้มยำต้มยำ อาจารย์ก่อนอาจารย์ก่อนต้มยำต้มยำ มาไหนๆต้มยำมาแล้วเราซัดต้มยำก่อนดีกว่าขออนุญาตเปลี่ยนถ้วยเปลี่ยนถ้วยใช้ถ้วยใหม่ มามามา ดูจากคำนี้ไหมเปิดก่อนได้เปรียบตัวใหญ่ขอก่อนเลย ขอก่อนเลย มามา รู้สึกว่า น้ำต้มยำอ่ะเอาตรงนะ มันเผ็ดเปรี้ยวแต่ว่ามันไม่ได้เข้มข้นอย่างที่คิดถ้าให้เพิ่มขอความเข้มข้นของน้ำเพิ่มนิดนึงโอเคเลย ต้มยำนะเราต้มยำ แค่น้ำต้มยำนะ ส่วนกุ้งอ่ะ มันคือกิมมิค ส่วนตัว อร่อย แค่น้ำต้มยำยังไม่ถึงใจเท่านั้นเอง เพราะว่าเป็นคนชอบแซ่บๆจี๊ดๆจ๊าดๆเฉยๆนี่ เนื้อปลา บอกแล้วเปิดก่อนได้เปรียบตัวตัวใหญ่ นุ่มเหลือเกิน อย่าลืมนะทุกคนกลับมาก่อนข้าวในโต๊ะจีนเขาถึงเรียกว่ากับข้าวเออมาเรามากินข้าวผัดก่อนข้าวผัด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  ดูตะกะปะใช่หิว ไปแล้วนะ อืม ข้าวผัดอร่อยข้าวผัดอร่อย เค็มเค็มมันมันรสชาติข้าวผัดรสชาติข้าวผัด
ตั้งตั้งตัวก่อนแล้วกันฮะอีกเพลงหนึ่ง
กับข้าวเยอะปลาเอ่ยหมูขาหมูต้มยำข้าวโอ้โห เอ็ม มีน้ำไม่ด้วยน้ำแข็งก็มาเรื่อยๆเติมเรื่อยๆไม่อั้นบุฟเฟ่ เอาไว้บุฟเฟ่ ตั้งแต่ที่ไปกินโต๊ะจีนมา เราไม่รู้ว่าที่อยู่มาโต๊ะจีนของอะไรแต่ถ้าไม่ผิดโต๊ะจีนอันเนี้ยเห็นชื่ออะไรนะอันนั้นอันนั้นอะไรอยู่แถวนครปฐมเนี่ยลองไป search หาเอานะคนดูอันนั้นอะไรสักอย่างไม่รู้จำไม่ได้ คะแนนโต๊ะจีนวันนี้เต็มสิบเราคิดว่า เราให้เก้าเว้ย หักหนึ่งคะแนนเพราะว่าต้มยำเราไม่ถึงเครื่อง เราไม่ถึงเครื่อง เราเราเลยให้เก้าบอกว่า โต๊ะจีนโต๊ะจีนเนี้ยอร่อยอร่อยจริงไปแล้วไปแล้วทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง BM Story ด้วยนะอย่าลืมนะเจอกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ เอาโถว่าจะปิดคลิปแล้วของหวานมาพอดีว่ะ ไม่เอาไม่ได้เดี๋ยวไม่คุ้มสองร้อย สองร้อยเอาให้คุ้มกินข้าวจะไม่กินหวานใช่ กินของหวานก่อน มาน่าจะมีขนุนทับทิมกรอบวุ้นมะพร้าว ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ วุ้นมะพร้าวก็มาเอาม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 ากันมากัน ลุย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพอแล้วไปแล้วไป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 